ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยน fret กีตาร์โปร่งนะครับ ตอนนี้ทำการเปลี่ยน fret มาถึง การทำงานที่ 50% แล้วนะครับ เปลี่ยน fret เสร็จ แต่ยังไม่ได้ทำการเก็บหน้า fret นะครับ ยังไม่ได้ทำการเก็บหน้า fret ยังไม่ทำการเก็บชุดของ fingerboard นะครับ ตอนนี้ถ่ายให้ดูว่า fret เก่ากับ fret ใหม่นะครับ รอยเชื่อมต่อของเขา รอยเชื่อมต่อ จุดต่อของเขานะครับ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมองไม่เห็นจุดต่อ มองไม่เห็น slope ของ fret นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ แสดงว่าตัว fret เนี่ยในขณะที่การทำงานที่ 50% นี้นี่มีความผสมกลมกลืนกันได้ดี ลำดับต่อไปทางช็อปจะทำการปรับหน้า fret นะครับ เรียกขั้นตอนนี้ว่าการ recrown นะครับทำให้ส่วน fret ใหม่กับ fret เก่าเนี่ยสอดคล้องกลม